ทั่วไปที่ ยังไม่ได้รับวัคซีนและก็รับวัคซีนไม่ครบนะครับ จริงๆแล้วปัจจุบันนะครับในแง่ของสาธารณสุขเราถือว่าเราสามารถควบคุมโรคนี้ได้แล้วนะครับ เกือบทั่วโลกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยนะครับ ซึ่งเชื่อว่าเกิดจากการใช้วัคซีนนะครับ เรื่องของการไม่สวมหน้ากากอนามัยถูกกฎหมายนะครับ เป็นในแง่ทางเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งเราสนับสนุนนะครับ ควรทำเช่นนั้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ประชาชนทั่วไปนะครับ แล้วก็กลุ่มเสี่ยงควรให้ความสำคัญนะครับ กับการสวมหน้ากากอนามัย การใช้แอลกอฮอล์เจลนะครับ แล้วก็การเว้นระยะห่าง หลีกเลี่ยงการเข้าสู่ ไปอยู่ในที่ชุมชนนะครับ แออัด การรับวัคซีนครับ ปัจจุบันครับ เรายังมีผู้กลุ่มเสี่ยงครับที่ยังไม่ได้รับวัคซีนหรือรับวัคซีนยังไม่ครบ 3 เข็มนะครับ ยังไม่รับวัคซีนครบ 3 เข็มหรือมากกว่านี้เนี่ยไม่ต่ำกว่า 7 ล้านคนนะครับ จาก 12 ล้านคนนะครับ เหลืออีกประมาณ 7 ล้านคนของกลุ่มเสี่ยงครับ ที่ยังรับไม่ครบหรือยังไม่รับเลยสักเข็มเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับทางพรรคอยากจะเรียกร้องนะครับ ว่า รัฐบาลนะครับ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ควรที่จะทำการรณรงค์อย่างเป็นระบบนะครับ ไม่ใช่ฉาบฉวย ใช้หลักทางการสื่อสารประชาสัมพันธ์และสุขศึกษานะครับ ซึ่ง ตอนนี้ครับกลุ่มที่ยังไม่ได้รับวัคซีนและรับไม่ครบเนี่ยจะต้องใช้ทำความเข้าใจเป็นพิเศษนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ถึงแม้เราจะป้องกันเราจะรับวัคซีนนะครับ เราจะสวมหน้ากากอนามัย แต่ก็ยังมีคนป่วยนะครับ แต่ก็ยังมีคนป่วยและอาจจะต้องเข้า ICU และอาจจะเสียชีวิต การรักษาครับก็คือการรักษาที่สำคัญก็คือการใช้ยาต้านไวรัสนะครับ มันมีประเด็นครับเป็นที่พูดคุยในระดับประเทศและก็นานาชาตินะครับ ว่ายาต้านไวรัสบางชนิดครับที่ประเทศไทยใช้ในปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีข้อมูลสนับสนุนนะครับว่าใช้ ในการรักษาผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ จนผู้ผลิต ยาชนิดนี้เองก็ ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสนับสนุนครับให้รัฐบาลในหน่วยที่เกี่ยวข้องครับ ได้พยายามศึกษาวิจัยเพิ่มเติมนะครับ ถ้าอยากจะใช้ ยาตัวนี้อยู่นะครับ เราจะต้องมี ข้อมูลที่สนับสนุนและก็สอดคล้องกับต่างประเทศนานาชาติด้วยนะครับ ที่ ได้ หลีกเลี่ยงการใช้ ยาตัวนี้ เพราะว่าเรามียาตัวอื่นให้เลือกนะครับ ที่ถึงแม้มีราคาแพงกว่า แต่เพื่อความปลอดภัยนะครับ ป้องกันชีวิตของประชาชนนะครับ เราก็ควรที่จะทำนะครับ เรื่องของการสร้างความมั่นคง ด้านวัคซีนนะครับ ด้านยา ชีววัตถุนะครับ ยาชีววัตถุ ที่จะมีความสำคัญต่อไปในอนาคตนี่นะครับ มากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างเช่นยารักษามะเร็งพวกนี้นะครับ ผมดีใจนะครับที่รัฐบาลได้สนับสนุนให้ประเทศไทยทำการวิจัย และก็ผลิตวัคซีนเองนะครับ ซึ่งปัจจุบันเรามีพระราชบัญญัติความมั่นคงด้านวัคซีนซึ่งออกมาทันเวลานะครับ ก่อนที่จะมีการระบาดก็ได้นำมาใช้แล้ว แต่อย่างไรก็ตามครับ เราทราบนะครับว่าการดำเนินการเรื่องนี้ไม่ง่ายนะครับ แล้วปัจจุบันมันก็เป็นปัญหาครับ การวิจัยการผลิตภายในประเทศนะครับ เรื่องยาเรื่องวัคซีน ชีววัตถุและอื่นๆด้วยนี่นะครับจำเป็นจะต้องผ่านการอนุญาตให้ใช้คือ สำนักงานอาหารและยาใช่ไหมครับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.เนี่ยนะครับ